รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้ลงพื้นที่หลังจากนี้ค่ะจะลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกหลังจากที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจพบข้าวเสื่อมคุณภาพขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์เองก็เตรียมนำข้าวในสต็อกรัฐบาล 500,000 ตันเปิดประมูลแบบทั่วไปในสัปดาห์หน้าค่ะ นายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวภายหลังลงพื้นที่ตรวจคลังกลางอคส.ของคลังโรงสีขุนศรีและคลังศรีพรกิจอินเตอร์ไรซ์อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีโดยยืนยันค่ะว่าข้าวยังอยู่ครบและยังมีคุณภาพดี พร้อมสำหรับนำไปเปิดประมูลซึ่งภายในสัปดาห์หน้ากระทรวงพาณิชย์เตรียมนำข้าวในสต็อกของรัฐบาลเปิดประมูลทั่วไปจำนวน 500,000 ตันและในวันที่ 12 และ 26 มีนาคมก็จะเปิดประมูลผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ AFET ครั้งละ 250,000 ตัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังตั้งข้อสังเกตกรณีที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกตรวจสอบพบคลังเกษตรไพศาลธัญพืชมีข้าวเสื่อมคุณภาพว่าการตรวจข้าวของสตง.มีผู้เชี่ยวชาญในการดูคุณภาพข้าวลงไปตรวจสอบด้วยหรือไม่ รวมทั้งการนำอดีตสสของพรรคฝ่ายค้านลงพื้นที่ด้วย อย่างไรก็ตามกระทรวงพาณิชย์ได้ส่งเจ้าหน้าที่จากองค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรืออตก.ไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อดูข้าวในโกดังดังกล่าวว่ามีสภาพตามที่ทางสตง.ตรวจพบหรือไม่ ซึ่งตนนั้นก็เตรียมจะลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยเช่นเดียวกัน หากมีหน่วยงานหรือองค์กรที่ต้องการตรวจสอบคลังข้าวรัฐบาลก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบแต่ว่าขอให้นำผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบคุณภาพข้าวเข้าไปตรวจสอบด้วยเนื่องจากการนำเสนอข่าวด้านลบเกี่ยวกับคุณภาพข้าวจะส่งผลต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นซึ่งรัฐบาลกำลังเร่งระบายข้าวในสต็อกอยู่ในขณะนี้
รัฐบาลกำลัง ขายข้าว เพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยชาวนาเอาเงินมาจ่ายชาวนาค่าข้าว นะครับ เมื่อมาจ่ายแล้วเนี่ย มันก็อยากได้ราคาดีพอสมควร ราคาตลาดที่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้มีการเผยแพร่ข่าวในลักษณะที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ ก็อยากให้มีการตรวจสอบ อันนี้ผมก็แปลกใจว่าท่านไปตรวจพร้อมๆกับอดีตสสฝ่ายค้านเนี่ย ผมก็ไม่ทราบอันนี้ตามข่าวนะครับเห็นบอกว่ามีไปด้วยแต่ว่า ผมก็อยากให้ท่านประสานมาทางเรา โดยทุกโกดังเราจะเปิดให้ตรวจควรจะไปถามเขาว่าทำไมเขาไปเจอแต่ถ้าสังเกตนะฮะทำไมอยู่แถวนั้นทั้งนั้น ทำไมอยู่แถวพิษณุโลก ทำไมอยู่แถว พิจิตรทั้งนั้นแล้วเวลาเดินขบวนก็เดินอยู่แถวนั้นท่านลองดูนะครับ ท่านก็ตั้งข้อสังเกตกลับสิ แม่จะมาถามบอกก็ข้าวส่วนใหญ่มันดีอ่ะผมก็มาตรวจไม่เห็นมันไม่ดี
สำหรับตัวเลขการระบายข้าวจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์กระทรวงพาณิชย์ได้ระบายข้าวผ่านการประมูลแบบทั่วไปแล้วประมาณ1ล้านตันและระบายผ่านตลาดเอเฟดประมาณ 389,485 ตัน